ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำร้านนี้น่ากินมาก เขามีเกี๊ยวให้ด้วย แล้วก็สั่งคู่กับ โอวัลตินเย็น อร่อยมาก จริง อันนี้แอบชิมไปแล้ว เนี่ย แอบชิมนี้ไปแล้วเลยชิมน้ำไม่ต้องปรุงเลยอะทุกคน เข้มข้นมาก หมู มีเครื่องในด้วย นี่เป็นเครื่องในอะไรก็ มีเครื่องในด้วยนะ อร่อยมาก เขาบริการดีด้วยนะทุกคน แม่ค้าน่ารักมาก บริการดี พูดจาดีด้วย ลูกชิ้นปลา
เตี๋ยว จานก๋วยเตี๋ยวก็เย็นหมด
พี่ปิดพัดลมก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ปิดพัดลมดีกว่า
กระเด็นใช่ไหมพี่แรงเกิน
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง อันนี้มันเป็นเครื่องในอะไรอะคะ อันนี้เป็นเครื่องในอะไร เครื่องในหมู อ๋อโอเค เช้าที่แสนสดใส เปรี้ยวนำ เผ็ดตาม ออกหวานหน่อยๆ เข้มข้น ดี ดี เนี่ย คุณดูสีน้ำ เครื่องในหมู หมูสับ
อะไรไปเนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์
อร่อยมาก
ใช่ไหมพี่ขอบคุณนะคะ
อร่อย ไม่ต้องปรุงเลย
จ้าขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
<laughs>
เพิ่งเปิดได้2 วันเองพี่
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกว่าเปิดนานแล้ว
เพิ่งเปิดได้2 วัน
วันนี้วันที่สอง
ใช่ค่ะ
เปิดเมื่อวาน
จ้า
อืม รวยๆเฮงๆค่ะ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ไหว้สวย
อันนี้สูตรของแม่สามี
อืม
จากทางเหนือ จากหมาเขาเป็นเจ๊ก
อืม
ญาติพี่น้องทางสามีเขาขายก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลย
อื
อยู่ทางเหนือใจ
ม
หนูไปอยู่กับเขามาแล้วก็ได้สูตรมาแล้วก็มาทำ
อืม
แต่หนูไม่ได้ขายมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่12 ปีแล้วอ่ะเพิ่งมาขายใหม่เนี่ย
อร่อยนะเนี่ยใช้ได้เลย
ค่ะ พี่อยู่แถวนี้ไหมอ่ะ
อยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่หวังอะไรหรอกหวังว่าอยากให้อร่อยอร่อยลูกค้าบอกต่อเดี๋ยวต่อไปก็มีลูกค้าเยอะเอง
ก็ เดี๋ยวบอกต่อแน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ แต่เมื่อวานลูกค้าเข้ามามีทั้งคนแถวนี้กับคนที่อื่นเขาบอกอร่อยมากแต่เมื่อวานหนูใส่พริกเยอะกว่านี้
อืม อืม
แต่ว่ามันรู้สึกว่าน่าจะเผ็ดไปก็เลยลดมานิดนึง
อืมขนาดนี้กำลังพอดี
ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี้คั่วพริกเองด้วย
ว่า มันเป็น มันเป็นพริกขั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าเผ็ดกว่านี้เดี๋ยว
กินยากมันจะเผ็ดไป
กินไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ อันนี้รสชาติกำลังดีเลย น้ำแดงมาก แอบเผ็ดอะ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อันนี้พูดจริง ถ้าฉันกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ต้องปรุงได้นี่มัน เพราะฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเส้น ไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าฉันกินได้ แล้วบอกว่าอร่อยแล้วแบบไม่ต้องปรุงคือแบบ เฮ้ย ไม่อวยว่ะ รีวิวแบบไม่อวยจริง
จ้า หนู เอาน้ำใสเนาะ
อร่อย แต่ช้อนแอบกินยากไปนิดนึงนะ ดี ร้านอยู่ตรงข้ามกับ ร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วก็อยู่เยื้องๆกับ Honda มากินดู อร่อย
ไม่เปิดใช่ไหม
ไม่เปิด
อ๋อโอเคค่ะร้อน กลัวร้อน
เพิ่งให้เขาพี่เขาปิดไป
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะ กลัวร้อนตรงนี้มันเป็นสังกะสีไงมันร้อนออก
มันยังเช้าอยู่ โอเคอยู่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว อร่อยมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดละ
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้ว
แต่ว่าอร่อย
ขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่จ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวให้เท่าไหร่เอ่ย50 75 บาทจ้า รวมน้ำด้วยเป็น70 บาทได้75 บาทจ้ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
อร่อยนี่น้ำซุป
ค่ะ
หม้อแค่นี้น้ำก็ไม่ได้เยอะ
เหรอ
5 โล
เหรอ
น้ำซุปกระดูก5 โล
โอ
ใช่เน้นกระดูกเลยอะค่ะ
้
ปกติเขาใส่กระดูกพอดีพอดีเนาะแต่นี่เน้นใส่กระดูกที่ เล็งให้เราได้แล้วก็ใส่น้ำใสใส่ต้มยำให้เมื่อกี้ลืมใส่ให้คุณพี่เลยอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าก่อน
จ้า
<laughs> เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะสมุนไพรจีนยาจีนเอามาจากทางเหนือเลยมันจะหอมมันจะหอม
นี่ดูนี่ นี่
เป็นของคนจีน
อันนี้ตุ๋นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หอมไหมคะ
หอมมาก
หอมสมุนไพรไม่ได้กินเนื้อหมูเลย
หอมมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยอ่ะ หอมมาก
สามีพี่สาวเป็นคนจีน
อ๋อ
ใช่ ชื่อ ของเขาเป็นคนจีนหมดเลย
คนยูนาน
เหนืออยู่เชียงใหม่เหรอ
อยู่เชียงรายค่ะ
อ๋อใช่ใช่เชียงรายคนจีนเยอะนี่
ใช่
เชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหม
จ้ะญาติพี่น้องก็อยู่เชียงราย
แม่ค้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อยมากจริงๆ แล้วก็ไม่แพงด้วย
จ้ะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
บริการดีมาก เต็ม10ให้100พูดเลย ไม่เหลือ ฉันกินซี่ซาก ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือพิกัดร้านนะคะ จะอยู่โซนนี้อันนั้นฮอนด้า อันนี้ร้านไทยวัสดุก่อสร้าง และนี่ก็คือร้าน ก็จะเป็นป้ายนี้ เห็นไหมเออ เนี่ย เนี่ย เออ นั่นแหละ มาตำกันได้นะ